สีสันน่าทานมากมายเลยค่ะ นุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็ ค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ของแยมโรลนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีหัวกะทิ น้ำมันพืช อันนี้นะคะเป็นน้ำใบเตยปั่น ถ้าใครหาได้นะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ หาใบเตยยาก จะใช้กลิ่นใบเตยตัวนี้นะคะ ผสมน้ำนะคะ ก็จะได้กลิ่นใบเตยหอมๆ แล้วก็มีสีเขียวแบบนี้นะคะ แป้งสาลี น้ำตาล2ส่วนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แป้งข้าวโพดนิดหน่อยนะคะ เกลือ แล้วก็ ไข่5ฟองนะคะ อันนี้นะคะเป็นเนยรสเค็มนะคะ หรือว่าจะใช้เนยรสจืดแล้วเติมเกลือก็ได้นะคะ นี่จะไว้เป็น ทำบัตเตอร์นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาแยกนะคะ ส่วนของไข่ขาวไข่แดงกันก่อนเลยนะคะ เราจะแยกนะคะ ไข่ขาวไข่แดงนะคะ ทั้งหมด4ฟองนะคะ อีก1ฟองนะคะ เราจะใส่ ลงไปในส่วนของไข่แดงนะคะ ทั้งลูกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ไข่แดง4ฟองนะคะ แล้วก็ไข่อีก1ใบนะคะ ลงไปในชามเลยนะ น้ำกะทิค่ะ น้ำมันพืชดอกทานตะวันนะคะ น้ำใบเตยค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราตีส่วนผสมนะคะ ของไข่แดงนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแป้งสาลีนะคะ กับแป้งข้าวโพดนะคะ ผสมรวมกันเลยนะคะ จะร่อนเลยนะคะ ร่อนใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่แดงเลยค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ เราก็จะมาตีในส่วนของไข่ขาวกันนะคะ กับน้ำตาลเนาะ เราจะตีนะคะ ความแรงปานกลางนะคะ ให้เขาพอเป็นฟองก่อนนะคะ ค่อยทยอยใส่น้ำตาลเนาะ ค่อยทยอยใส่น้ำตาลจนหมดนะคะ ทีละน้อยนะคะ เราก็ตีนะคะ ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ วอร์มเตาไว้ได้เลยนะคะ 160 องศานะคะ เราจะตักส่วนของไข่ขาวนะคะ ลงไปครึ่งส่วนนะคะ ค่อยคนให้เข้ากันกับส่วนของแป้งนะคะ คนเข้ากันประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เราก็ใช้ไม้พายนะคะ คนให้ถึงก้นเลยนะคะ ไม่ให้ส่วนของไข่ขาวกับส่วนของไข่แดงนะคะ แยกกันนะคะ คนให้ทุกอย่างนะคะ เข้ากันดีเนาะ ค่อยๆหมุนกะละมังไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คนให้ถึงก้นข้างล่างเลยนะคะ ค่ะ พอเราผสมนะคะ คนส่วนผสมของไข่ขาวกับไข่แดงกับแป้งนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นพิมพ์นะคะ ถาดที่เราจะ อบขนมกันนะคะ จะทาด้วยน้ำมันนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขไว้แบบนี้นะคะ ก็จะใส่ขนมเราลงไปเลยค่ะ ก็จะเกลี่ยขนมนะคะ ให้เข้ามุมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งเนาะ อันนี้ล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำขนมทุกครั้งนะคะ จะเคาะนะคะ ไล่ลมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบเลย วอร์มเตาไว้อย่างน้อยนะคะ 7 นาทีก่อนเอาขนมเข้าอบทุกครั้งนะคะ เราก็จะเอาขนมเข้าอบกันเลยค่ะ ไฟนะคะ 160 องศานะคะ จะอบนานนะคะ 10 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเพิ่มมาเป็น 180 องศาอีก 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขนมเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยกเขาออกจากพิมพ์เลยนะคะ แกะกระดาษอย่างนี้นะคะ ให้เขา เย็นลงสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาม้วนกันค่ะ ขนมนะคะ เริ่มอุ่นตัวลงนิดนึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับเย็นมากนะคะ เราก็จะเอากระดาษไขนะคะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาวางบนนี้นะคะ เราก็จะคว่ำนะคะ ค่อยๆคว่ำขนมนะคะ แบบนี้นะคะ คว่ำลงไปแบบนี้นะคะ ค่อยแกะนะคะ คว่ำขนมนะคะ ลงไปในกระดาษไขอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ค่อยๆลอกนะคะ ลอกกระดาษนะคะ ออกจากขนมนะคะ เราจะค่อยๆม้วนนะคะ ม้วนขนมนะคะใส่กระดาษนะคะไว้แบบนี้นะคะเราก็จะวางไว้แบบนี้นะคะจนกว่าเขาจะเย็นนะคะจะมาตีนะคะในส่วนของบัตเตอร์ครีมกันนะคะจะตีให้เนยขึ้นฟูขาวก่อนนะคะถึงค่อยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะ คอยปาดเขาด้วยนะคะเวลาตีเนาะจะได้ ทั่วถึงนะคะ ตีไปปาดไปแบบนี้นะคะ เขาเป็นขาวแบบนี้แล้วนะคะเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกลิ่นมะลิลานะคะนิดหน่อยนะคะ ครึ่งฝาค่ะเพิ่มความหอมค่ะ จะใส่น้ำร้อนนะคะลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะเพิ่มความเงาของบัตเตอร์ครีมเรานะคะ เราก็ตีนะคะในส่วนของบัตเตอร์ครีมนะคะตีไปปาดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเป็นเนื้อครีมนะคะสีขาวแบบนี้ขึ้นฟูแบบนี้นะคะก็เป็นอันใช้ได้นะคะเราก็จะมาผสมสีตามที่เราต้องการได้เลยค่ะครึ่งหนึ่งนะคะ มาทำเป็นสีชมพูเนาะ ใครไม่ชอบสีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะวันนี้นะคะ เพิ่มความหวานนะคะสีชมพูนะคะ อันนี้เป็น สีอย่างดีนะคะสีผสมอาหารอย่างดีเนาะ ค่อยๆใส่ทีละนิดก่อนนะคะ เราเติมได้นะคะ ตัวเค้กเราก็เย็นลงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะตัด ขอบขอบออกก่อนนะคะ ก็จะกรีดนะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะกรีดแค่ให้บัตเตอร์ครีมเขาซึมเข้าไปได้ดีเนาะ กรีดเป็นรอยแบบนี้นะคะ เราก็จะเอานะคะกระดาษไขเรานะคะ วาง รองข้างล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาบัตเตอร์ครีมนะคะที่เรา ทำไว้นะคะทาบางๆนะคะให้ทั่วเนาะ ทาไม่ต้องหนามากนะคะถ้าทาหนามากเขาจะม้วนยากเนาะ ครีมนะคะทั่วแล้วเนาะเราจะเรียงนะคะสตรอเบอรี่นะคะลงไปด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ จะเรียงแค่แถวแรกแบบนี้นะคะแล้วก็ม้วนเลยค่ะ ม้วนให้แน่นๆแบบนี้นะคะ โอเคนะคะเราก็จะม้วนให้เขาแน่นๆนะคะ แบบนี้ เราก็จะเอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ สัก2 ชั่วโมงหรือว่า1 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันนะคะ ค่ะเค้กโรลเราก็ เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดกันเลยค่ะ เราก็จะตัดหัวท้ายออกก่อนนะคะ ทำ2สีนะคะวันนี้เนาะแต่ทำให้ดูแค่สีเดียวนะคะ ไม่ได้ทำอันนี้ให้ดูเนาะก็สูตรเดียวกันนะคะ เค้กโรลหรือว่าแยมโรลเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันน่าทานไหมคะ ทานคู่กับกาแฟยามเช้าๆนะคะฟินขอบอกเลยนะคะ แยมโรลนะคะทำเองง่ายๆนะคะไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะถ้าเกิดใครไม่เคยทำนะคะก็แนะนำเลยนะคะสูตรนี้นะคะพาลูกพาหลานทำได้นะคะหรือว่าจะทำขายเป็นรายได้เสริมก็ได้นะคะทานคู่กับกาแฟยามเช้าๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ